สวัสดีค่ะ ชาวราศีเมษยินดีต้อนรับเข้าสู่ Virada AngelBless Channel นะคะ คลิปนี้นะคะเป็นดวงรายเดือนนะคะ ประจำเดือนพฤษภาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะสำหรับราศีหรือลัคนาเมษก็ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นอย่างไรบ้าง เพิ่งจะผ่านสงกรานต์กันมานะคะ หลายคนมีเรื่องมีราวเยอะเชียวเหมือนกับค้นพบคำตอบความจริงอะไรบางอย่าง หรือมีเรื่องที่ไม่คาดฝันนะคะ ช็อกช็อกอ่ะทีนี้ไม่เป็นไรเดี๋ยวมาดูกัน หรือเป็นการเปลี่ยนแปลงอะไรที่ค่อนข้างจะเซอร์ไพรส์นะคะ กระทันหันมาก โอ้ พลังงานสวย สวยจริงๆ beautiful energy the moon มากับ the sun นะคะ ราศีเมษ ตรงนี้เนี่ย ชีวิตคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงแบบกลางคืนเนี่ยกลายเป็นกลางวันละ เปรียบเทียบนะคะ เหมือนเปลี่ยนจากความมืดสู่ความสว่าง อ่า และสองแสงมาทั้งแสงจันทร์ แสงอาทิตย์ กลางคืนเนี่ยก็มีแสงสว่างของดาวจันทร์ กลางวันก็มีแสงสว่างของแสงอาทิตย์ จริงๆชีวิตคุณก็ไม่เคยมืดหรอกนะคะ แต่บรรยากาศอะไรบางอย่างเนี่ยมันอาจจะต้องเปลี่ยนไปนะ เพราะว่ามันมีจุดเปลี่ยนที่สำคัญในเดือนนี้นะคะ ดาวใหญ่ยกย้ายและดาวทั้งชาร์ตของคุณเดินหน้านะคะ เกือบทั้งชาร์ตเลยทีเดียวนะ ทำให้คุณต้องลงมือทำในสิ่งที่ควรจะต้องทำได้แล้วนะคะ ราศีหรือลัคนาเมษค่ะ มาดูกันค่ะว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะสำหรับในเดือนนี้ ทั้งอิทธิพลของดาวเนปจูนนะคะ และดาวพลูโตนะ และฟูลมูนอีกในเดือนนี้ก็จะส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นในเรื่องของงานและก็เรื่องของรายได้รวมไปถึงเรื่องความรักด้วยนะคะ หลายคนดีขึ้นในเรื่องสุขภาพด้วยมันเป็น healing energy นะคะ ที่เราได้รับจาก full moon นะคะ อู้ขออภัยค่ะ เอาละทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะไพ่ใบแรกนะคะ The Fool Three of Cups Death Ace of Wands Nine of Cups Knight of Pentacles Nine of Swords, Ten of Wands, The Lovers, Queen of Wands. Bottom of the deck นะคะ ได้ไพ่ The Tower อือฮึ สถานการณ์ค่อนข้างจะช็อกอย่างที่บอกจริงๆนะ ดูไพ่สิ เห็นอะไรไหมคะ The Tower ขึ้นมาแล้วนะ นี่ไง จุดนี้นะคะ ไม่เปลี่ยนยังไงไหว ดู The Tower มาสักขนาดนี้แสดงว่ายังไงก็ต้องเปลี่ยนมาถึงทางแยกมาถึง จุดเปลี่ยนของชีวิตเลย หลายคนก็กำลังตกนะคะ อยู่ในเลขศูนย์กับเลขห้าอายุ ยี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบ สามสิบห้า สี่สิบ สี่สิบห้า ห้าสิบ ห้าสิบห้า หกสิบ หกสิบห้า เจ็ดสิบ เจ็ดสิบห้า ไล่ไปเรื่อยๆ ชีวิตเนี่ยมาถึงแยกใหญ่ นะคะ ตอนนี้เนี่ยการเปลี่ยนแปลงที่หลังจากเดือนเกิดของคุณทำให้ชีวิตของคุณเนี่ย เรียกได้ว่าพลิกผัน หลายคนเลิกกับแฟน หลายคนเลิกทำงานเดิมๆนะคะ เปลี่ยนที่ทำงานหรือย้ายอาชีพย้ายงานย้ายหน่วยหรือ มีเพื่อนร่วมงานที่หมุนเวียนเปลี่ยนไปอย่างหัวหน้านะคะ ตรงนี้กระทบกับชีวิตของเรามาก ทำให้เราเป็นอิสระเลยนะคะ หลุดพ้นจากพลังงานที่ไม่ดีหรืออะไรที่มันไม่ตอบโจทย์นะคะ หลายคนมีการโยกย้ายถิ่นฐานหรือว่า เปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยย้ายเมืองย้ายรัฐย้ายประเทศนะคะ เรียกได้ว่าเดือนนี้เป็นเดือนที่สำคัญมากนะสำหรับดวงของราศีเมษเพิ่งผ่านวันเกิดมานะคะ แค่เดือนเดียวเอง เริ่มเห็นละ เห็นผลที่เกิดขึ้นนะคะ จากอิทธิพล ของดวงดาวนะคะ โยกย้ายหลังวันเกิดของคุณและมันส่งผลให้คุณเองเนี่ยเป็นอิสระ คือหลุดพ้นจากอะไรที่มันทำให้เรา ไม่มีความสุข นะคะ ตั้งใจใช้ชีวิต ให้ดีนะ หลังจากนี้นะคะ แม้ว่าจะเสี่ยง แม้ว่าจะไม่มั่นใจว่าข้างหน้าจะเป็นยังไง แต่ดีกว่ากลับไปอยู่ในจุดเดิมที่มันท้อทุกข์ทรมานหรือเครียดนอนไม่หลับ เป็นความวิตกกังวลอย่างมากนะคะ The Death นี่คือจบแบบจบสนิทเลยนะ บริบูรณ์มากนะคะ เสร็จสิ้นสมบูรณ์เลยค่ะ ไม่ต้อง ยังไงเลยเหมือนตอกฝาโลงอะ่ะ เออ คือรู้สึกเลยว่า หลังจากเนี้ย สิ่งที่เราจะทำเราจะเลือกเนี่ย มันจะต้องเป็นไปในทิศทางที่หัวใจเราปรารถนาละ ถ้าหัวใจเรา say yes บอกว่าใช่ก็คือใช่นะคะ หลังจากนี้หลายๆคนก็จะมีโอกาสรวมกลุ่มรวมตัวกับเพื่อน ไปงานเลี้ยงสังสรรค์หรือว่ามีงานมงคลบางอย่างด้วยในเดือนนี้นะ หลายคนก็จะได้เริ่มงานที่ใหม่หรือปรับเลื่อนตำแหน่งเลื่อนยศปรับในเรื่องของ ตำแหน่งทางวิชาการหรืออะไรก็แล้วแต่ หรือเราเพิ่งจะได้มาแบบเนี้ย เป็นการเฉลิมฉลองการตอบรับเข้าศึกษาต่อของมหาวิทยาลัยหรือว่า การ ตอบรับ เข้าว่าจ้างทำงานนะคะเป็นพนักงานในบริษัท หรือเรื่องของโปรเจกต์ที่เรามีการสำเร็จซื้อขายหรืองานเสร็จได้เสร็จสิ้นสมบูรณ์ได้อย่างเงี้ยนะคะ ดูแล้วเนี่ยจังหวะนี้เป็นจังหวะหาเงินนะของชาวราศีหรือลัคนาเมษเดินหน้าต่อเลยโดยเฉพาะคนที่อยู่ในวงการการศึกษาวงการเกี่ยวกับพวก วัฒนธรรมการศึกษาการให้ความรู้ training coaching นักพูดทั้งหลายนักวิทยากรหรือว่า เกี่ยวกับในวงการการแพทย์นะคะ หรือเกี่ยวกับสาย health care สุขภาพสาย medical สายเกี่ยวกับยาและเวชภัณฑ์เครื่องสำอางหรือศัลยกรรมต่างๆด้วยนะคะผิวหนังด้วย นวดรักษาเยียวยาบำบัด massage นะกลุ่มนักกายด้วยนะคะกายภาพบำบัดกลุ่มนี้เนี่ยในเดือนนี้ก็เรียกได้ว่ามีโอกาสมีการเปลี่ยนแปลงในสายอาชีพอาจจะเปลี่ยนองค์กรที่เราสังกัดอยู่หน่วยงานหรือว่ายกย้ายในเรื่องของถิ่นฐานที่อยู่อาศัยนะคะ หรือหลายคนอาจจะเปิดคลินิกหรือเปิดร้านของตัวเองแบบนี้ก็ได้นะคะ ดูแล้วจะปังนะเออจะมีข่าวดีหลายคนอยากออกจากงานมาเปิดบริษัทเองนะคะตรงนี้ก็ทำได้เช่นเดียวกันคนที่อยู่ในกลุ่มเกษตรนะคะไม่ว่าจะเป็นเกษตรกรรมหรือเกษตรกรรมแปรรูปผลิตผลทางการเกษตรต่างๆนะคะก็เป็นกลุ่มที่เรียกได้ว่ามีโอกาสมีออเดอร์หรืองานเข้ามาเนี่ยเยอะมากอาจจะเป็นงานจากต่างประเทศด้วยนำเข้าส่งออกนะคะกลุ่มในสายงานเกี่ยวกับพวกการบินนะคะไม่ว่าจะเป็น แอร์โฮสเตสกัปตันนะคะตรงนี้ก็มีโอกาสได้การตอบรับจากสายการบินที่ใหม่องค์กรใหม่ๆถ้าเกิดว่าเราสนใจจะย้ายงานในช่วงนี้เนาะ เอาล่ะ ทีนี้มาดูกันหลายคนแบกเรื่องของภาระค่าใช้จ่ายเยอะนะคะแต่ว่าไม่ต้องห่วงเลยเดือนนี้ยังไงก็มีจ่ายนะคะหลายคนอาจจะปิดหนี้บัตรเครดิตหรือหนี้อะไรบางอย่างที่ตอนนี้เรารู้สึกกังวลอยู่หลายคนเนี่ยพยายามที่จะ มองหาแหล่งเงินทุนหรือว่ารายได้เสริมหรืออะไรที่มันเป็น สินเชื่อกู้นะคะตรงนี้เนี่ยมีโอกาสที่จะมีคนมาช่วยเหลือหรือเป็นลักษณะของนายทุนนะคะที่เมตตาคนที่มีหุ้นส่วน partner นะคะทำธุรกิจในเดือนนี้ต้องระวังทะเลาะกันหรือมีปัญหาแบบขัดแย้งทำให้แตกแยกกันได้เลยนะคุยกันดีๆคนรักก็เหมือนกันคนมีคู่นะคะระวังทะเลาะกับแฟนหรือสามีหรือภรรยาด้วยนะคะ หลายคนที่ตอนนี้จะแต่งงานนะคะ โดยเฉพาะคนที่เป็น แอล จี บี ที คิว นะคะเอ่อ แอล จี บี ที ทั้งหลายตอนนี้เนี่ยมีเรื่องที่ดีมากๆเลยในแง่ของ อ่าการแต่งงานหรือว่าการที่ว่า จะคุยกันในเรื่องอนาคต นะ ดูแล้วมีโอกาสสูง นะคะ ในเรื่องของเอ่อการคุยตกลงกันได้เกี่ยวกับสินสอดทองมั่น หรืออะไรที่ว่ามันเป็นข้อตกลง การเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับความรักมีเยอะมากค่ะในเดือนนี้สำหรับราศีหรือลัคนาเมษหลายคนจะสู่ขอหลายคนได้แต่งงานจัดงานแต่งยิ่งใหญ่เชียวนะคะ ก็ดูแล้วมีความสุขกันชื่นมื่นเลย ดูสิดูไพ่แต่ละใบเลิศๆนะคะ นี่อีกค่ะ bottom of the deck Four of Wands สิ่งศักดิ์สิทธิ์จัดสรรคนมาให้คนโสดมีโอกาสได้พบเนื้อคู่ อาจจะเป็นเนื้อคู่ในระดับ Twin Flame หรือใครบางคนที่เป็นคู่แท้กับเรา นะคะ ตรงนี้เนี่ยในอนาคตหลังจากที่เราได้พบเจอหรือเรียนรู้นิสัยใจคอคบหากันเนี่ยมีโอกาสได้แต่งงานนะอ่ายังไงลองดูนะคะสำหรับราศีหรือลัคนาเมษเนี่ยเราเข้าสู่ divine portal หรือว่าเขาเรียกว่าซุ้มประตูสวรรค์น่ะ ที่เบื้องบนเนี่ย เขานำพาเราออกมาจาก วัฏจักรเก่าที่ไม่ตอบโจทย์นะคะ เตรียมเข้าสู่วัฏจักรใหม่ที่ดีกว่าจากกลางคืนนะคะ ก็จะกลายเป็นกลางวันอย่างที่บอกไปเนาะแถมยังมีเรื่องของคำตอบที่เราจะได้รับด้วยหลังจากนี้เหมือนกับจะมีอะไรมาเบิกเนตรให้เราเห็น ให้เรารู้ความจริง ถ้าเกิดว่ามีคนที่คิดไม่ซื่อหรือต้องการจะปิดบังอะไรเรา คนที่นอกใจทรยศหักหลังกลั่นแกล้งคดโกงฉ้อฉลเรานะคะ ความจริงจะต้องปรากฏหรือคนที่หวังดีประสงค์ร้ายกับเรา เจตนาไม่ดีขี้อิจฉาราศีเมษเจอเรื่องแบบนี้บ่อยมาก เพราะเราเป็นคนโชคดีวาสนาดี คนอื่นถึงได้อิจฉาเราบางทีเรายังไม่ได้ทำอะไรเลย เขาก็ไม่ชอบเราแล้วนะคะ งามด้วยรูปนะคะ แล้วก็งามด้วยทรัพย์ คือเราครบอะราศีเมษใครจะไม่อยากเป็นราศีเมษใช่ไหม ทีนี้ Seven Chakra Archangel Uriel อันนี้คือช่วยเรานางฟ้าในเรื่องของ Spirit Connection การเชื่อมต่อกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เบื้องบนสัญชาตญาณลางสังหรณ์แรงบันดาลใจนะคะ เราเองเนี่ยจะได้รับคำตอบจากเซนส์ของเราหรือว่าจากการดูดวงเนี่ยผ่านทางการดูโชคชะตาทำนายดวงแบบนี้ก็ได้พยากรณ์ต่างๆนะคะ ตรงนี้เนี่ยมี Angel of Music ใครที่ทำงานในวงการดนตรีวงการ entertainment เพลงนะคะ หรือวงการดารานางแบบนายแบบสื่อโฆษณามัลติมีเดียทั้งหลายนะคะ ประชาสัมพันธ์หรือวงการข่าวนะคะ ตรงนี้เนี่ยเรียกได้ว่าจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยเหลือให้เราเนี่ยได้สมหวังในสิ่งที่เราอธิษฐานจิต เกี่ยวกับงานเกี่ยวกับผลงานหรือเกี่ยวกับองค์กรที่เราอยากไปอยู่เนาะดูแล้วจะมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงนะคะ Angel of the Night Sky ในยามค่ำคืนเนี่ยนางฟ้าแห่งท้องฟ้ายามค่ำคืนนะคะ ก็ช่วยเราให้เรามีจิตอันบริสุทธิ์ มองเห็นภาพความกระจ่างชัดเจน เซนส์เราเนี่ยจะใสมากชัดมาก โดยเฉพาะเวลาที่เรานอนอยู่แล้วเราหลับฝันเนี่ย สัญญาณต่างๆก็จะมาจากทางความฝันเราด้วยนะคะ Angel of Grounding นางฟ้าที่ดูในเรื่องของความมีจุดยืน ความตั้งใจหนักแน่นตัดสินใจอย่างมั่นคงแน่วแน่ของเราเนี่ยจะนำเราไปสู่ความสำเร็จนะจำไว้ในเดือนนี้ ตั้งใจทำอะไรทำให้เต็มที่ลุยแล้วก็เดินหน้าต่อมีแรงบันดาลใจที่ดีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยเหลือให้ประสิทธิ์ประสาทพรให้เราแล้วและเดี๋ยวโอกาสเนี่ยมันจะเปิดประตูผลักออกไปเรื่อยๆเลยนะคะทีละบานทีละบานทีละบานจนเราไปถึงเป้าหมายของเราจนได้ ขอเพียงแต่อย่ายอมแพ้ไประหว่างทางเรามีชัยชนะเรามีโชคลาภเรามีความสำเร็จ รอเราอยู่หลายคนท้อนะคะโดนแกล้งหรือโดนโกงไปหรือโดนเอาเปรียบหนักมากนะคะรู้สึกว่าตอนนี้อาจจะต้องพักและทบทวนอีกทีว่าเส้นทางเดิมเนี่ยมันใช่เส้นทางที่ เราควรจะไปต่อไหมหรือการเปลี่ยนเส้นทางเนี่ยมันจะช่วยเราได้ดีกว่านี้หรือเปล่านะคะ บางครั้งเนี่ยมันการเปลี่ยนเส้นทางอาจจะดีกว่าก็ได้ตอนนี้หลายคนรอผลลัพธ์บางอย่างอยู่นะคะอยากได้คำตอบรออยู่นะเดี๋ยวจะมีอะไรที่ค่อยๆเกิดขึ้นให้เราเห็นคลี่คลายออกมานะคะแล้วก็เรื่องของการหว่านเมล็ดพันธุ์หลายคนก็พยายามลงทุนหรือทำอะไรไว้เนี่ยมันมีโอกาสออกดอกออกผลในอนาคตนะคะ และเราจะเซอร์ไพรส์กับผลลัพธ์ที่เราได้มากตกตะลึงมากนะคะ ten of action You're working too hard. The angels are asking you to find a healthy balance between your career and your personal life เนี่ยแหละค่ะเราทำงานหนักเกินไปหรือเปล่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยเขาขอนะ ขอให้เราเนี่ยหาสมดุลให้เจอนะคะระหว่างชีวิตส่วนตัวกับชีวิตในการทำงานพักผ่อนบ้างไปท่องเที่ยวเดินทางบ้างหลายคนได้เดินทางแล้วในเดือนที่แล้วนะคะหลายคนกำลังจะมีแพลนเดินทางเดือนนี้ด้วยนะ ten of abundance นะคะเดี๋ยวจะมีข่าวดีเข้ามาในเรื่องโภคทรัพย์เงินทองหรือมรดก นะใครที่รอแบ่งสรรปันส่วนไม่ว่าจะเป็นมรดกนะคะหรือว่าสินสมรสหรือสิทธิการเลี้ยงดูบุตรหรือสิทธิบางอย่างนะคะมีโอกาสได้และตรงนี้เนี่ยมีโอกาสชนะเรื่องของคดีความด้วย นะในเดือนนี้ไพ่เตือนนะคะระวังถูกหลอกใช้ถูกกลโกงหรือว่าคนที่เข้ามา แซงทำเป็นว่าเป็นเพื่อนเราหรือเป็นคนที่รักหรือปรารถนาดีกับเรานะคะแต่จริงๆเนี่ยไม่ใช่อย่างที่เราเห็นมาหลอกหาประโยชน์บางอย่างก็ได้นะคะอาจจะหวังในเรื่องบนเตียงหรือหวังในเรื่องเงินผลประโยชน์เงินเงินทองทองนะคะตรงนี้เนี่ยหาสมดุลในชีวิตให้เจอมี balance ที่ดีนะคะ เอาละ ในเรื่องของความรักนะเดี๋ยวอาจารย์จะมีคลิปดวงความรักนะคะออกตามมาด้วยอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งติดตามไว้เลยจะได้เห็นเวลาคลิปใหม่ๆออกนะคะเอ่อทีนี้ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพจ Facebook ด้วยนะชื่อ Virada AngelBless นะคะอาจารย์จะโพสต์สาระดีๆเกี่ยวกับเรื่องของการมูหรือการขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์บทสวดคาถาต่างๆเอาไว้ในนั้นนะคะแนะนำในเรื่องของการเสริมดวงชะตาต่างๆให้กับพวกเรา อ่ะทีนี้เรื่องความรักเนี่ยราศีเมษมีโอกาสได้พบรักแท้ค่ะ ในเดือนนี้ก็เป็นอะไรที่ถ้าเกิดมีใครบางคนเข้ามา แล้วเขาแสดงให้เราเห็นว่าเขาจริงใจกับเรา เขารักหรือเขาชอบเราจริงๆเนี่ย ตรงนี้มีโอกาสที่จะกลายเป็นรักแท้ของเราในอนาคตได้ หลายคนออกเดท หลายคนมีความสุขนะคะ หลายคนก็จะได้ไปเที่ยวกับคนรักหรือใช้เวลาที่มีความสุขด้วยกัน คนที่เหงาๆอยู่บอกไม่เห็นมีใครเลยค่ะอาจารย์เลยครับอาจารย์เนี่ย ตรงนี้เนี่ย พยายามอธิษฐานจิตให้ดีนะคะ มันจะมีอะไรมาเป็นลางบอกเหตุเราก่อน อาจจะมาในรูปแบบของความฝัน หรือเราอาจจะฝันถึงใครบางคนที่เป็นเนื้อคู่เราก็ได้ หรือมีใครบางคนที่ฝันถึงเราอยู่ก็ได้นะคะ ตรงนี้เนี่ย บ่งบอกถึงความรักเนี่ยมันล่องลอยอยู่ในอากาศนะ Love is in the air แสดงว่าเรากำลังจะมีคู่นะคะ คนโสดเตรียมรับมือกับความรักครั้งใหม่ไว้เลย ตัวเลือกเยอะค่ะ หลายคนเนี่ยมีคนเข้ามาเยอะแยะมากมาย แต่ว่าดูแล้วเรายังไม่ได้ตัดสินใจ เพราะเราอาจจะไม่ได้ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้สักเท่าไหร่ หลายคนนะคะ โฟกัสในเรื่องของอาชีพ การงาน ความมั่นคง การเงินเป็นหลักเนาะ judgment นะคะ หลายคนก็กำลังอยู่ใน process ของการหย่าร้าง filing divorce ยื่นเอกสารอยู่อาจจะติดในเรื่องของทนายหรือค่าดำเนินการ หรืออาจจะมีอะไรที่ติด ปัญหาเรื่องของการแบ่งทรัพย์สมบัติสินสมรสต่างๆนะคะ อืม ถ้าอยากหย่าถามว่าได้หย่าไหม ยากแต่ก็มีโอกาสได้ แต่มันจะดูแล้วมีปัญหาเยอะมากเลย เหมือนเป็นเจ้ากรรมนายเวรน่ะ คนนี้ค่อนข้างเอาเรื่องอยู่นะอาจจะเป็นคนต่างชาติด้วยนะคะ หรือคนที่เขามี power มีอำนาจในหน้าที่การงานของเขา มีเงิน มีความเขาเรียกว่า มีอำนาจเยอะอะนะคะ ก็ประมาณนี้ ก็อย่างไรก็ตามขอให้เรื่องราวต่างๆเนี่ยผ่านไปได้ด้วยดีสำหรับราศีหรือลัคนาเมษ คนที่เป็นครอบครัวกันแล้ว อยู่กินกัน หรือว่าแต่งงานกันอยู่เป็นบ้านเป็นครอบครัวหรือมีบุตรด้วยกันแล้วเนี่ย ก็ดูแล้วความสัมพันธ์เนี่ย ถ้ามีปัญหาก็มีโอกาสที่จะกลับมาคุยหรือปรับความเข้าใจกันได้นะคะ ถ้าเราต้องการแบบนั้นนะ ส่วนคนที่ดีๆอยู่เนี่ยก็มีโอกาสพากันไปเที่ยวนะคะ หรือทำกิจกรรมครอบครัวสนุกๆร่วมกัน เนาะ ประมาณนี้ค่ะ ก็ดูแล้วหลายคนเนี่ย เรียกได้ว่ามีโชคดีทั้งในเรื่องของเงินทองลาภลอยหรือว่า การเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคที่ได้มานะคะ เป็นเรื่องของโชคลาภทางการเงิน หรืออาจจะเป็นในเรื่องของค่าคอมมิชชั่น เรื่องของการขายหรืออะไรต่างๆนะคะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยอยากมุ่งเน้นให้คนราศีเมษเนี่ย สะเดาะเคราะห์เสริมดวงชะตาด้วยการที่ว่า เติมน้ำมันตะเกียงนะคะ เพื่อให้ชีวิตของเราเนี่ย ออกจากกลางคืนนะคะ และกลายเป็นกลางวันตามที่อ่านดวงได้ ก็จะเป็นการเสริมดวงชะตาให้รุ่งโรจน์รุ่งเรือง สดใส มากยิ่งขึ้นนะคะ ประสบความสำเร็จอย่างสวยงามนะคะ ประมาณนี้ค่ะในเดือนนี้อาจารย์มีเพียงเท่านี้ และ last call นะคะสำหรับดวงรายปีเรียกครั้งสุดท้ายและเปิดรับถึงสิ้นเดือนเมษายนนี้เหลืออีกไม่กี่วันนะคะ ก็ใครที่สนใจจองเข้ามาได้เลยค่ะ ติดต่อสอบถามรายละเอียดแพ็กเกจดวงรายปีได้ค่ะ โชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับใครนะคะที่สนใจดูดวงส่วนตัวก็สามารถทักไลน์มาได้ตาม ไอ ดี ไลน์ ที่อยู่ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้นะคะ และใครที่ อยากจะดูแบบนะคะสร้อยสวยๆนะคะ สอบถามรายละเอียดได้ทาง ไลน์ ไอ ดี เดียวกันเนาะก็ตอนนี้นะคะ คลิปดวงรายปีปิดรับแล้วเนาะก็เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะของปีหกเก้านะเดี๋ยวถ้าเปิดรับเมื่อไหร่จะรีบแจ้งข่าวให้ทราบเลยนะคะก็ขอบพระคุณมากๆเลยทุกการสนับสนุนนะคะหลายๆคนก็ ติดต่อหาอาจารย์เรื่อยๆเลยนะคะแล้วมีการส่งของขวัญหรือว่าอะไรมาให้ช่วงสงกรานต์ด้วยอาจารย์ก็ดีใจนะคะก็เออมีการมาทักมาสวัสดีปีใหม่ไทยให้กับอาจารย์อาจารย์ก็ขอบคุณมากๆเลยค่ะนะคะและใครที่อยากจะปรึกษาอาจารย์นะคะเกี่ยวกับศาสตร์ตัวเลขนะไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทรศัพท์นะคะ เลขทะเบียนรถนะเออแล้วก็ชื่อมงคลไม่ว่าจะเป็นชื่อตัวเราเองชื่อลูกหรือชื่อธุรกิจนะคะสำคัญมากๆนะคะประกอบกับเรื่องฤกษ์ด้วยเนี่ยฤกษ์งามยามดีเนี่ยสำคัญชะไหนสำคัญมาก นะไม่ว่าจะเป็นฤกษ์ออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดธุรกิจลงเสาเอกนะคะ ฤกษ์ผ่าคลอดด้วยค่ะนะคะก็สำคัญนะคือตอนนี้ ถ้าเราเริ่มต้นอะไรที่ดีเนี่ยเราไม่ต้องห่วงว่าปลายทางมันจะเป็นยังไงเพราะจุดเริ่มต้นเราทำมาดีแล้วนะคะแต่ทีนี้เนี่ย ใครที่รู้สึกว่ามีปัญหา แต่ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไร มันติดขัดมันแย่ลงหรือมัน บอกไม่ถูก นะคะ มาดูได้ว่ามันเกิดจากอะไรเนาะบางทีเนี่ยเราพยายามแก้ เราพยายามทำทุกอย่างแล้วอะ แต่มันก็ยังไม่ดีขึ้นอะ ตรงเนี้ยมันทำให้เรารู้สึกเครียดแล้วก็เป็นห่วงมากว่าอนาคตเนี่ยจะเป็นยังไงต่อถ้าปล่อยให้เป็นแบบนี้ นะคะมาดูกันว่ามันติดตรงไหนมันมีอิทธิพลของตัวเลขหรืออะไรก็ตามที่มัน ส่งผลกระทบกับเราอยู่หรือเปล่า นะคะก็เป็นกำลังใจให้เนาะใครที่อยากจะปรึกษาอาจารย์เรื่องของลายเซ็นนะคะตรงนี้ก็มีผลเหมือนกันกับชีวิตเราวงเล็บอย่างมากนะคะ ถ้า การเซ็นชื่อเนี่ยมันเป็นการเซ็นที่ผิด มันเกือบที่จะตัดอนาคตเราในบางเรื่องได้เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้เซ็นอย่างระมัดระวัง นะคะ คือจะบอกว่าอาจารย์ให้ความสำคัญมากกับความเป็นส่วนตัวนะคะของพวกเรานะหลายคนที่มาหาอาจารย์เนี่ยก็จะรู้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถ้าเกิดมีคนที่ขอมาขอดูตัวอย่างลายเซ็นที่เคยให้คนอื่นนะคะลูกศิษย์คนอื่น อาจารย์จะไม่ให้ดูเพราะว่า อันเนี้ยมันคือของเขา เรื่องส่วนตัวเขานะคะตัวอย่างเนี่ยจะให้ทำขึ้นมาก็ได้แต่ว่า คิดว่าจะบอกตรงนี้เลยว่าไม่ต้องห่วงนะคะว่าเออถ้าเกิดให้อาจารย์ดูแล้วอาจารย์จะเอาไปให้คนอื่นดูไหมไม่ต้องกลัวนะคะความเป็นส่วนตัวเนี่ยสำคัญมากๆค่ะไม่มีแน่นอนนะคะแล้วก็ไม่ต้องห่วงเลยลายเซ็นน่ะ พยายามจะทำให้เต็มที่นะก็อยากให้ออกมา สวยที่สุดเท่าที่จะ ออกแบบได้นะคะแล้วก็ สำคัญกว่านั้นก็คือเรื่องของสิ่งที่คาดหวังว่าเราอยากจะเน้นเรื่องอะไรเนี่ยแหละเนี่ยอันนี้สำคัญมากๆเลยถ้า ลายเซ็นเนี้ยเราต้องการเน้นเรื่องอะไรเป็นพิเศษนะคะสามารถแจ้งได้นะเพราะว่าการออกแบบให้มันได้ในเรื่องที่เราต้องการมุ่งเน้นเนี่ยมันสำคัญกว่าเรื่องอื่นๆเลยนะคะก็ยังไงแล้วเนี่ย เป็นกำลังใจให้หลายๆคนที่ทุกข์ใจ นอนไม่หลับนะคะหรือรู้สึกว่ามีปัญหาในชีวิตมีความเครียดมีความกดดันหรือรู้สึกว่า อะไรอะไรมัน upside down โลกมันกลับหัวกลับหางมันไม่เป็นไปตามที่เราต้องการหรือเมื่อก่อนเคยดีทำไมตอนนี้มันเป็นแบบนี้ก็มาคุยกันได้นะคะหรือนอนฟังคลิปนอนสมาธิของอาจารย์ไปก่อนก็ได้ลิงก์ยังอยู่ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้นะคะฟังเป็นประจำทุกคืนก่อนนอนนะคะฝึกจิตนะใช้พลังเนรมิตในระหว่างที่เรานอนหลับดึงดูดในสิ่งที่เราต้องการหรือคนที่เราต้องการ ประมาณว่าคนประเภทไหนนะอาจารย์อาจจะไม่ได้ระบุหรอกว่าเป็นใครใครใครแบบนี้นะคะแต่ว่า คนแบบไหน ที่เราปรารถนาอยากได้คนดีๆเข้ามาเราต้องนึกว่านิสัยเขาเป็นยังไงนะคะแบบที่เราต้องการแบบไหนแบบไหนเนาะก็ประมาณนี้ค่ะ เป็นกำลังใจให้อยากให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะก็เรื่องดวงชะตาเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะ แต่อย่างไรก็ตามขอให้คุณ พระ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายได้โปรดคุ้มครองนะคะดวงชะตาของทุกท่านนะคะที่ได้ฟังคลิปนี้นะคะของอาจารย์ขอให้ทุกคนเลยแคล้วคลาดปลอดภัยชีวิตมีแต่ความสุขสงบร่มเย็นเป็นสุขตลอดไปและขอให้ร่ำรวยมั่นคงตลอดไปเช่นเดียวกันเป็นเศรษฐีเศรษฐินีกันทั่วหน้านะคะ สมบัติตักไม่พร่องนะแล้วก็ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตพบเจอแต่คนดีๆบริวารที่เป็นกัลยาณมิตรส่งเสริมชีวิตให้มีแต่เจริญงอกงามดีนะคะได้คู่ครองที่เกื้อหนุนอุปถัมภ์ค้ำจุนกันไปตลอดถ้าเราปรารถนาในสิ่งนี้นะคะคนดีๆคนที่รักเราและซื่อสัตย์นะคะประมาณนี้ค่ะ ใครที่ชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกด subscribe กด like กด share นะคะกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อที่เราจะได้เห็นคลิปนี้ทุกครั้งเห็นคลิปทุกครั้งเวลาที่อาจารย์ออกคลิปดีๆใหม่ๆออกมาจะได้ไม่พลาดและเห็นก่อนใครเพื่อนด้วยนะคะก็อย่าลืมนะคะจะได้เป็นกำลังใจให้อาจารย์มีกำลังใจทำคลิปดีๆออกมาอีกต่อๆไปเรื่อยๆสำคัญที่สุดเลยคือคอมเมนต์ใต้คลิป ใครที่ไม่รู้จะเม้นอะไร อยากรู้นะคะว่าคุณเป็นยังไงดีไหมชีวิตเป็นยังไงบ้างอยากให้เม้นใต้คลิปนี้เพราะอาจารย์อ่านหมดนะคะอาจารย์อ่านทุกเม้นนะแต่อาจจะไม่ได้ตอบนะต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยแต่อาจารย์ชอบอ่านนะคะแล้วก็ถ้าไม่รู้จะเม้นอะไรอีกก็เม้นว่ารับพรนะคะในสิ่งที่อาจารย์อวยพรไปก็ได้นะคะ Words are important นะคะคำพูดเนี่ยสำคัญมากคำเนี่ยที่เราสื่อออกมาการเขียนการพิมพ์ด้วยมันคือการ manifestation หรือการใช้พลังเนรมิตดึงดูดในสิ่งที่เราปล่อยพลังงานหรือเขียนหรือพิมพ์ออกมาด้วยเขียนยังไงมีโอกาสได้แบบนั้นนะคะเพราะฉะนั้นระวังในคำพูดความคิดและการกระทำของเราให้ดีการเขียนการพิมพ์อะไรเนี่ยต้องระวังมากๆตั้งสตินะคะขอบพระคุณมากๆเลยสำหรับทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามทุกคอมเมนต์นะคะรักทุกคนมากเลยค่ะเดี๋ยวไงเราพบกันใหม่โชคดีค่ะสวัสดีค่ะ